สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะ ว่าการเงินช่วงนี้ สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยแบ่งออกเป็นราศีเมษ พฤษภ เมถุน แล้วก็กรกฎค่ะ ในส่วนของชาวราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการเงินผึ้งมองว่าก็มันเขาเรียกว่าดีขึ้น เป็นพักๆอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ ก็เป็นแต่ก็เป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าสามารถดูแลแล้วก็เอาตัวรอดได้ค่ะ ในเรื่องของเอ่อชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกหมดพลังหมดไฟ ดังนั้นต้องเพิ่มพลังเพิ่มไฟให้กับตัวเองในเรื่องของการทำงานหาเงินนะคะ ชาร์จแบตหน่อยนะคะเอ่ออาจจะทำอะไรที่ตัวเองชอบ ทำอะไรที่ตัวเองรักค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็เป็นช่วงของการจังหวะว่าอาจจะต้องใช้เสน่ห์ใช้ความแบบ เอ่อรู้สึกหรืองานอดิเรกอะไรของตัวเองอะค่ะ เพื่อในการว่าปูทางในเรื่องของการทำงานหาเงินนะคะ เราต้องรู้จักแบบว่าการเข้าหาการคบหาประมาณนั้นนะคะ เพื่อที่ได้เงินมา บางทีเราต้องรู้ไงในเรื่องของการพูดการลุกการถอยการรับค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โอ้โห การเงินประสบความสำเร็จ ดังนั้นมองว่าสบายๆเลยค่ะ กรกฎค่ะ ต่อนะคะในส่วนของชาวราศีสิงห์ กัน ตุลแล้วก็พิจิกค่ะ ในส่วนของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็เป็นช่วงที่ว่า โอ้โห <laughs> อาจจะต้องแบบว่าเอ่อขอรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นอ่ะก็ได้ด้วย หรือเป็นช่วงที่อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยท้อ หรืออาจจะต้องมีการกู้ยืมเงินอะไรต่างๆก็ได้นะ ดังนั้นอ่ะเมื่อเรารู้ล่วงหน้า เราต้องมีการแบ่งนะคะ แล้วก็จัดทำบัญชีให้เรียบร้อย มีในเรื่องของเงินลงทุน เงินสำรองนะคะ หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ แยกออกมาให้ชัดเจนค่ะ ชาวราศีกันนะคะ โอ้โห มีแต่การเงินจะเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเล่นหุ้นหรือทำอะไรก็ตามเงินก็คือว่าหุ้นจะขึ้นนะคะ การเงินก็ดีได้ด้วย ชาวราศีตุลนะคะ เป็นช่วงของแบบว่าอันนี้ต้องระวัง ระวังคนมาชวนไปลงทุน ชวนไปเล่นการพนันนะคะ หรือมาหลอกอะไรก็ตามมองว่าเป็นช่วงของความเสี่ยงของชีวิตนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ เรียกว่าอาจจะต้องใช้ในเรื่องของแบบว่า หมดเงินไปกับการท่องเที่ยวก็ได้ หมดเงินไปกับความเอ่ออะไรที่เราชอบ เช่น figure หรือของอะไรที่เราแบบ เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เออ จะเป็นประเภทนั้นนะคะ หรืออยู่ดีๆได้เงินมาแบบไม่ตั้งใจก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะได้มาแบบเฮ้ยเขารู้สึกว่าเราโอเค ได้ทิปได้อะไรมาก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม แล้วก็ราศีมีนค่ะ ค่ะในส่วนของราศีธนูนะคะอ่าถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยๆท้อๆ การเงินกำลังจะกลับมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ หรือแม้แต่ลู่ทางหนทางใครเป็นหนี้คุณเงี้ย เออ ก็มีโอกาสที่เขาจะใช้หนี้ได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะอ๋อก็เป็นช่วงที่อาจจะหมดเงินไปกับของกิน ของใช้ ของสวยงาม หรืออะไรที่เราชอบ อะไรที่เรารักนะคะ ก็ได้ด้วย รวมถึงอาจจะเออได้เงินมาจากพวกสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะ เราสามารถที่แบบเฮ้ยพอเราชอบเราก็ไปศึกษาหาแหล่งแล้วก็เอามาขายได้ด้วย ค่ะราศีกุมนะคะ ก็เป็นช่วงของการโอ้โหแบบการเงินเต็มพละเต็มเปี่ยมเลยอะค่ะ เรียกว่าพร้อมอะพร้อมแบบว่าจะทำงานหาเงิน พร้อมในเรื่องของการเงินที่จะแบบว่าชาร์จหรือแบบคอยให้คนอื่นได้ด้วยซ้ำค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็เป็นช่วงของแบบว่ามีการวางแผนมีการตั้งเป้าในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอก็เป็นกำลังใจให้ทุกราศีเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าราศีแต่ละราศีเป็นยังไงคืออันนี้คือเป็นในภาพรวมนะคะ ดังนั้นพึ่งก็อยากให้ฟังแบบสนุกสนุกถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท แอดไลน์ที่ดูดวงผึ้งน้อยนะคะพึ่งมีในส่วนของเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ขอบคุณพระแม่รัศมีนะคะ พระพิฆเนศแล้วก็เทพเทวาทุกพระองค์รวมถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ